ตอนนี้ก็ปิดร้านแล้วเนาะน้องเขาก็ทักมาบอกว่ามีพระเครื่องหลวงพ่อเพี้ยนมาแบ่งปันนะครับเราก็เดินทางนัดน้องเขามาที่ร้านเลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้จะได้เช่าอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวดูกัน อันนี้ก็เป็นเหรียญรุ่นหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูราคาที่บอกนี้ <laughs> ยังไงบ้าง
ตามใจคนซื้อเลย <laughs> แต่ขอราคาดีๆหน่อยนะ
แบบชิดๆเลยนะ
<laughs> ครับ
ซื้อมาแพงไหมเนี่ย
แพงอยู่
แต่เสือยังไม่ขาย ขายนี้ก่อน
ไม่ขาย
เก็บไว้ใช้องค์หนึ่ง
เก็บตัวหลัก <laughs> ครับ
<laughs> เก็บตัวหลักไว้ แต่อย่างพวกนี้อ้าวแล้วไม่มีโค้ดเหรอเขาบอกว่าหลวงพ่อเลย
นี่หนูว่าเพี้ยนเหมือนกันแต่ไม่มีโค้ด
เล่นยากเลย
อืมเล่นยาก
เล่นยาก
อันนี้มีโค้ดค่อยเอาไปก็ได้
ได้นะ แต่อย่างเงี้ยต้องดูราคาน้องว่าน้องได้ประมาณเท่าไหร่
โอเค
แต่ก็รู้แหละว่าน้องน่าจะซื้อมาแพง ใช่ไหม เดา <laughs> แต่ก็ ซื้อเพื่อนมาหรือเพื่อนแบ่งให้ก็ไม่แพงหรอก
ซื้อไปเล่นๆอยากปล่อยเอาครับอยาก
อ๋อไม่ได้คิดอะไรมากกันเนาะ อันนี้มันดำอันนี้มันดำเนาะตะกรุดเปลือยถ้าแดงๆก็จะได้ราคาหนึ่งที่พี่บอกเลย แต่ก็ดูราคาถ้าไหนไม่นั้นก็นั่นมันก็ได้ อันนี้พี่ตีให้ไปเท่าไหร่50ใช่ไหมก็เต็มพิกัดเลยแหละ
55ก็ได้52 52
<laughs> เนี่ยเอางี้3ชิ้น15,000พอดีก็เฉลี่ยกันไป ขายได้ประมาณ1,000 ปลายๆแหละ
โอเค
ใช่ก็จะได้เป็นตัวเลขกลมๆ แต่เนี้ยพี่ยังไม่ได้นั่นเลยดิไม่ได้รับดิ
อ่ะ ไม่เป็นไร
เอาวัดอื่นเนาะเดี๋ยวเก็บไปใช้แต่ซื้อมาไม่แพงหรอกมั้ง จริงเหรอเกิน 5,000 ไหม
ไม่เกิน
3,000 อะไรประมาณนี้โอ้โหถ้า4นี้ซื้อวัดเราดีกว่าเนาะ หมายถึงว่าถ้า 4,000 นะ
ไปเก็บไว้ก่อนก็ได้
ได้รุ่นแบบที่ของหลวงพ่อที่ตรงวัด โอเคเดี๋ยวเรามาคิดตังค์อันนี้เนาะ แต่น่าจะเป็นตัวเลขกลมๆแหละบวก 3,000 18,000แป๊บเดียวได้เงิน 18,000 ละ
บวกอีก500ไม่ได้เหรอ
<laughs> ให้ผมเถอะ 18,500 อ่ะโอเคเป็น
18นะ
18,500 เนาะก็จะมีตะกรุดเงิน2ดอกรุ่นแรกองค์หนึ่งนะครับแล้วก็ตะกรุดเปลือย ทองแดง2อันโอเคครับก็เดี๋ยวทำการโอนตังค์ให้น้องก็เหมือนเดิมใครมีพระเครื่องหลวงพ่อเพี้ยนหลวงพ่อรวยก็วิ่งมาดูที่ร้านได้นะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปเช่าพระที่ไหนหรือมีพระอะไรมาปล่อยที่ร้านอีกก็อย่าลืมกดติดตามที่ช่อง YouTube นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะผม
Body, I'm an icon, man. Damn, my girl about a 10. I should fuck her in a Benz. Niggas say they wrong.